ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนห้าสิบสองนาที พรุ่งนี้เช้าเรามีนัดกันที่ตลาดขนมปังค่ะ Good night.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดบ้านสวนไผ่ล้อมหรือเรียกว่าตลาดขนมปังนานาจังเกิลค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ สวยดี มีขนมเปี๊ยะของโปรดด้วยอ่ะเฮ้ยน้ำส้มก็น่ากินอ่ะ
อร่อยนะคะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ
อุ้ยมีแต่ของน่ากินอ่ะ เราเจอเป้าหมายของเราแล้ว นั่นคือกาแฟนี่เอง เดี๋ยวจะลองกาแฟออร์แกนิก
อ่าชอบระดับไหนก็ลองทดลองดมกลิ่นดูได้ค่ะ กลิ่นออร์แกนิก
ก็คือก็จะเป็นกาแฟดำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นกาแฟดำค่ะของพี่ทำแต่กาแฟดำเพียวๆเข้มๆก็จะมีตัวนี้ค่ะสามารถดมกลิ่นดูได้
หนูชอบชอบแบบเข้มๆอ่ะอยากอยากลองตัวเนี้ยค่ะ
ตัว dark นะคะเอา
ค่ะแก้วเท่าไหร่คะ
อ่าอเมริกาโน่สามสิบห้าแต่ถ้าชอบแบบสั้นสามสิบบาทเอสเปรสโซ่เล็ก
ค่ะ อ่ะ
หรืออเมริกาโน่ก็แก้วใหญ่หน่อย
เฮ้ยเอาเอสเปรสโซ่ก็ได้ค่ะ เอากาแฟ ไม่เคยเห็น
อ่าแคปซูลก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ก็ไม่ใหม่แล้วนะคะนานละเนี่ยค่ะเราก็จะบรรจุในรูปของแคปซูลก็ใช้กับเครื่องชงแคปซูลได้เลยขอโทษนะคะวางก่อน
อ๋อ
ก็จะออกมาเป็นกาแฟสดก็คือกาแฟของเราที่ใช้
แยม Home made ค่ะ ชิมได้นะ
อืมเข้มมาก ว่านึกว่าเขาเปิดเพลง ตอนนี้เดินทัวร์ครบละ เล็งไว้ อยากกินหลายอย่างมากเลย โจ๊กก็อยากกิน โจ๊กอยากกิน ไส้กรอกก็อยากกิน ได้ขนมปังมาแล้ว ตอนนี้กำลังกาแฟ ได้กาแฟ อันนี้เป็นกาแฟฟรีที่ทางร้านเขาให้ค่ะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งกินดีกว่า ไม่เรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่เขาบอกว่าทำเฉพาะวันเสาร์ เพราะว่ามันทำยาก อืม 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 อร่อยนะ แล้วก็ตัดกับกาแฟดำ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเจ้า
ค่ะ เดี๋ยวซื้อน้ำส้มแล้วก็ซื้อขนมเปี๊ยะ กล่องเล็กสองกล่องใหญ่หนึ่งค่ะ ถั่วไข่เค็มค่ะ
ได้ค่ะ ใหญ่หนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม เปรี้ยว เปรี้ยวแต่เปรี้ยวอร่อยนะ
อุดหนุนทุกเจ้าเลยน่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะทุกเจ้าเลยแอบดูนะ อันนี้อย่างเดียวเกิด
หนัก ซื้อเยอะมาก รู้สึกผิดอ่ะ ไม่ได้ซื้อเขาอ่ะ แต่ว่ามันเยอะแล้วอ่ะวันนี้ อิ่ม ปิดทริปตลาดสวนไผ่ล้อมแล้วนะคะ วันนี้ เมื่อกี้รถแน่นๆ ตอนนี้รถแทบจะไม่มีละ บ๊ายบาย จริงๆก็ยังอยากจะกินอีกนะ แต่ว่า ปวดท้องอ่ะ กินน้ำส้มลงไปแล้วมันรู้สึกจืดๆ